สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้จะพามาเที่ยวที่สวนพุทราคุณชัยนะครับที่อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับคุณผู้ชมครับพุทราพันธุ์นี้เป็นพุทราพันธุ์ใหม่นะครับเป็นพุทราพันธุ์ลูกผสมระหว่างพันธุ์สามรสกับพันธุ์นมสดนะครับก็คือลูกจะโตเหมือนนมนมสดนะครับแต่ว่ารสชาติจะหวานกรอบอร่อยเหมือนสามรสนะครับรสชาติจะไม่จืดเหมือนพันธุ์นมสดนะครับ ต้นนี้นะครับแปลงนี้ปลูกเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนนะครับวันนี้ก็วันที่หกธันวาคุณผู้ชมครับก็ หกเดือนนะครับลูกออกเต็มต้นแบบนี้เลยครับเนี่ย นะครับปีแรกก็ได้เก็บแล้วครับปลูกหกเดือนพร้อมเก็บขายครับผม สังเกตลูกครับคือดกมากครับ ปลูกเสร็จปุ๊บปลูกไปแค่สองเดือนน้ำท่วมด้วยนะครับหลังจากน้ำลดลูกก็ดกเต็มต้นแบบนี้เลยฮะเนี่ยถ้าน้ำไม่ขังน้ำไม่ท่วมนะ น่าจะดกกว่านี้อีกเยอะเพราะว่าปีนี้อยุธยาฝนตกหนักครับน้ำขังแปลงนี้ขังสามเดือนเลยฮะคุณผู้ชม เนี่ยครับลูกจะดกมากแบบนี้ขายดีนะครับรสชาติจะหวานกรอบอร่อยมากครับใครได้ทานก็ติดใจฮะดกดกทุกต้นครับผม ดกทุกต้นเลย ดกมากนะฮะกิ่งเฟื้อยตามดิน ก็ติดลูกฮะ ก็ติดลูกไปหมดฮะลูกดกมาก เนี่ยครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับถ้าต้องการมาเที่ยวสวนก็โทรหาผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ติดต่อนะครับไว้ ในคลิปนะครับผมสามารถโทรมาติดต่อสอบถามข้อมูลนะครับสงสัยการปลูกเรื่องอะไรก็โทรมาติดต่อได้เลยนะครับโทรมาสอบถามได้เลยยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาทุกๆท่านที่โทรเข้ามาครับ เนี่ยครับลูกโต นะครับแบบนี้ก็ หวานแล้วนะครับถ้าเป็นพันธุ์อื่นทานไม่ได้นะครับถ้าเป็นสามรสแสงทองเนี่ยกินไม่ได้เลยถ้าเขียวๆเหลืองๆแบบนี้มันฝาดฮะแต่พันธุ์นี้อร่อยหวานครับเขียวๆแบบนี้ก็เริ่มหวานแล้วครับเนี่ยแบบนี้ก็เริ่มหวานแล้วครับ แบบนี้เริ่มมีรสชาติแล้วครับถ้าแบบนี้ก็จะหวานไม่มีติดฝาดเลยครับแต่ถ้าสุกเหลืองสีเหลืองเนี่ยจะหวานมากกรอบมากครับ แบบนี้เลยนะครับ ดกมากครับคุณผู้ชมอยากให้มาเที่ยวนะครับปลูกแค่หกเดือนเดือนที่เจ็ดพร้อมเก็บขายเลยครับนี่เราก็จะได้เก็บไปจนถึงเดือนเมษาปีหน้าเลยนะครับปีหนึ่งจะเก็บ ห้าเดือน ปีหนึ่งเก็บห้าเดือนเก็บทุกวันครับได้เงินทุกวันเลยนะฮะต้นเตี้ยๆแบบนี้ปีแรกนะฮะเป็นพืชประหลาดเป็นพืชมหัศจรรย์นะครับปลูกแค่หกเดือนได้เก็บลูกขายเลยนะครับผมก็เห็นแต่พุทรานี่แหละนะฮะที่มันมันปลูกง่ายนะครับขนาดน้ำท่วมนะตอนแรกนึกว่าจะตายไปแล้วนะฮะ แปลงนี้แปลงนี้เจ็ดไร่นะครับเป็นแปลงใหม่นะครับแปลงนี้เจ็ดไร่แต่แปลงแรกผมปลูกไปเจ็ดปีนะครับแปลงนั้นยี่สิบไร่นะฮะเดี๋ยววันหลังจะมา รีวิวให้ชมนะครับแปลงนั้นก็ดกครับแปลงนั้นก็น้ำขังเหมือนกันสามเดือนเต็มๆฮะปุ๋ยไม่ได้ใส่ยาไม่ได้ฉีดอะไรเลยเข้าไปดูอีกทีอ้าวลูกเต็มต้นพร้อมเก็บขายนะครับลูกเต็มต้นพร้อมเก็บขายครับผมพุทราพืชประหลาดพืชมหัศจรรย์พืชทำเงิน นะครับโทรมาติดต่อนะครับปลูกก่อนรวยก่อนได้ขายก่อนครับขอบคุณครับ